เขาเชื่อกันว่าเอ๊ะอาจจะเป็นคนงานสวนทุเรียนที่หายไปอย่างปริศนา
อืม
ตั้งแต่พฤษภาคมหรือเปล่านะคุณผู้ชมฮะ โดยไปเจอบนเขาอินทรีที่บ้านธรรมสถิตตำบลสำนักทองอำเภอเมืองระยองครับ คนที่เจอเนี่ยก็เป็นชาวบ้านที่จะเข้าไปหาของป่าที่เราเคยเล่าให้ฟังคนแถวนั้นคาดว่าน่าจะเป็นนายนิดคนงานเฝ้าสวนทุเรียนที่หายไปตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม เมื่อวานนี้ตำรวจสภ.สำนักทองพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบครับจุดที่ คนไปพบโครงกระดูกอยู่บนเขาสูงชันระยะทางจากถนนขึ้นไปสักห้าร้อยเมตรได้คุณผู้ชม ตอนไปถึงเนี่ยก็เจอโครงกระดูกกระจัดกระจายอยู่ตามพื้นครับรวมๆแล้วสิบหกจุดด้วยกัน แล้วก็มีทรัพย์สินที่คาดว่าเป็นของผู้ตายเนี่ยก็มีเสื้อแขนสั้นสีดำมีเสื้อคลุมแขนยาวสีเทาแล้วก็มีประแจตัวหนึ่งมีเคเบิลไทหนึ่งอันแล้วก็เหรียญสองบาทเนี่ยหนึ่งเหรียญใส่อยู่ด้วย ชาวบ้านในพื้นที่อย่างลุงต่อยเนี่ยบอกว่าจุดที่คนไปพบกระดูกมันเป็นหุบเขาสูง